มีผู้เสนอให้ปฏิเสธ ETF หนึ่งในคนสนิทของแกรี่ เกนสเลอร์ร่อนจดหมายแนะปฏิเสธ Bitcoin Spot ETF ให้แก่ SEC ครับ Better Markets ครับซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรในสหรัฐครับได้ส่งจดหมายถึงสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ครับอย่าง SEC ครับโดยระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ครับ ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักครับBetter Markets ครับได้ยื่นจดหมายแสดงความเห็นเพิ่มเติมโดยได้ออกมาชี้ว่าการที่ SEC จะอนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF นะครับถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่และมันอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่กับตัวนักลงทุนเอง จากข้อมูลของ Better Markets การอนุมัติ Bitcoin Spot ETF เหล่านี้จะทำให้นักลงทุนสัมผัสกับตลาดที่น่ารังเกียจได้อย่างสมบูรณ์เพราะมันเต็มไปด้วยการฉ้อโกงและการปั่นตลาดครับ เจมส์ เซฟาร์ดครับ นักวิเคราะห์ของ Bloomberg ครับแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวว่า เมื่อพิจารณาจากเวลาความพยายามและก็แรงกายแรงใจที่ผู้สมัครและเจ้าที่ SEC ได้ใช้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หากมีการปฏิเสธเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยการทำเช่นนั้นถือก็คือความผิดทางอาญาอย่างแน่นอนนะครับพูดง่ายคือ สถานการณ์ต่างมันมัดมือชกว่า SEC ไม่ควรปฏิเสธนะครับส่วน Eleanor Terrett ครับนักข่าวคริปโตของ Fox Business ครับระบุว่าจดหมายแสดงความคิดเห็นในนาทีสุดท้ายของ Better Markets อาจส่งผลกระทบต่อการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ของ SEC เขาหยิบยกความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างประธาน SEC อย่าง Gary Gensler แล้วก็ประธานแล้วก็ CEO ของ Better Markets อย่าง Dennis Kelleher นะครับว่าทั้งสองเนี่ยเคยร่วมงานกันในทีมชุดเปลี่ยนผ่านตำแหน่งประธานาธิบดีของไบเดนแล้วก็เคเลเฮอร์เนี่ยเป็นที่รู้จักจากการที่ตัวเขาไม่ชอบคริปโตนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ครับเคเลเฮอร์ครับได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเกนสเลอร์ SEC แล้วก็อุตสาหกรรมคริปโตโดยเขาบอกว่าอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยไม่มีวัตถุประสงค์อะไรที่ใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็มีรูปแบบไปในเชิงเพื่อธุรกิจที่มีการเอาเปรียบนะครับ ก็ต้องรอลุ้นครับว่าจดหมายนี้เนี่ยทำให้แกรี่ เกนสเลอร์แล้วก็เจ้าที่ของ SEC เนี่ยเกิดความไขว้เขวหรือไม่แต่เอาจริงครับแค่ความเห็นของคนไม่กี่คนนะฮะ ซึ่งพยายามจะขวางโลกทุกอย่างพยายาม ขวางการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะมีผลต่อความรู้สึกบ้างเล็กน้อยครับแต่ผมเชื่อว่าโดยทางกฎหมายแล้วไม่น่าจะมีผลอะไรแล้ว SEC เองก็ขอดูเอกสารต่างๆมากมาย เหตุการณ์หลาย ๆ อย่างแล้วการที่เคยพ่ายแพ้มาในเรื่องของศาลมาแล้วเนี่ย SEC ไม่น่าจะเหลือเหตุผลหรอกครับที่จะปฏิเสธ Bitcoin Spot ETF ในรอบนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า คำตอบที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 หรือหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่ามันจะเลื่อนหรือไม่ก็ตามเนี่ยจะไม่ใช่การปฏิเสธนะฮะแต่เป็นการอนุมัตินะครับแล้วก็ทำให้ SEC ทำให้ Spot ETF เนี่ยนะฮะถูกนะฮะได้รับการยอมรับจากนักลงทุนสถาบันอีกมากมาย ก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันนะครับคิดเห็นยังไงครับแล้วไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะฮะบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวันแบบนี้ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยทางช่อง THAITOWN channel ครับ คอนเทนต์ดีๆ เพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับ เพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับผม support กันได้ง่ายๆครับ แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับ หรือว่าเติมกำลังใจให้ผมง่ายๆเลยโดยตรงเลยโดยการเติมเงินครับมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้นะครับ กดปุ่มจอยครับใต้คลิปนี้แล้วเลือกเลยครับว่าจะเป็น member แบบไหนเปย์เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ความใจดีของคุณนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ